สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินไปในต่างแดนกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปนั่งรถรางที่ฮ่องกงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศทั่วๆไปพร้อมๆกัน และไปดูนะคะว่ารถรางที่ฮ่องกงเป็นยังไง ราคาตั๋วเท่าไหร่ ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เรานั่งรถรางชมเมืองนะคะ เนี่ย รถรางมี2ชั้น ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่2ไปชมวิวทิวทัศน์ไปค่ะ วิวสวย นะคะ ลงจากรถรางมาแล้วค่ะ สถานีที่อยู่ใกล้กับโรงแรมที่พวกเราพักที่สุด นะคะ ตรงเนี้ยด้านหน้า นะคะนี่แหละค่ะคือโรงแรมที่พวกเราพัก ไปค่ะเดินกลับโรงแรมกันนะคะ พวกเราลงจากรถรางแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ จ่ายค่าโดยสาร หนึ่งเที่ยวนี้คือ3 ดอลลาร์ฮ่องกงไปกลับก็6 ดอลลาร์ฮ่องกงค่ะ